The transport crashed into this box canyon, but I'm not going to be able to get this bird in there.
เครื่องบิน ขนส่ง มันตกกลาง หุบเขาเลย ฉันไม่สามารถเอาเครื่องลงไปตรง นั้นได้เกรฟเหรียญฟังนะ
Gabe, Leon, I've intercepted a radio message from Archer.
ฉันดักฟังวิทยุของ อาร์เชอร์
Let me patch it in.
ลองอัปเดตนะ ขอทราบเวลาที่แน่นอนในการทิ้งระเบิด แต่ผมต้องการคนเพิ่ม ไม่เราจะยังไม่ระเบิด คอปเตอร์เข้าไม่ได้จนกว่าไฟนั่นจะดับ ผมส่งมือดีที่สุดของเราไปที่ถนนทางใต้แล้ว ป่านนี้คงถึงแล้วล่ะ ที่ฐานทัพมีเหตุฉุกเฉิน เหลียนซิงหนีไปได้ คาดว่าเธออาจจะมุ่งหน้าไปที่ของคุณเช่นกัน เปลี่ยนไปใช้ช่องรหัส 641 รับทราบ
Archer's bringing in his elite hit squad.
อาร์เชอร์กำลัง ส่งหน่วยพิเศษของเขามา
Climb to 4,000 feet.
บินขึ้นไปที่ความสูง 4,000 ฟุต
They're going to be expecting me to come in from the north where the tracks cut through the canyon.
พวกเขา คงคิดว่าผมจะมาจากทาง เหนือ มันเป็นจุด ที่รถไฟตัด
But I've got a better idea.
เข้าไปในหุบเขา
You're gonna jump?
แ ต่ผมคิดอีกอย่างจะโดดเหรอใช่
I'm getting good at it. I'll parachute through the smoke right on top of them.
ผมจะโดดผ่านกลุ่ม ควัน
It's the one thing they won't expect.
เข้าไปเหนือพวกเขา และแน่นอนว่าน่าจะเป็นสิ่ง ที่พวกเขาคาดไม่ถึงเหรียญตรงส่วนทางใต้
Leon, Doppler shows a clearing in the smoke. One click south.
ตรงนั้นควันจะน้อย เป็นจุดนัดพบที่ดี
Okay.
โอ เค
As soon as you're clear,
ถ้าคุณ เรียบร้อย แล้วฉันจะรอคุณที่นั่นนะ
I'll head there immediately.
ถ้าผมได้ดิส
I'll be there as soon as I
ผมจะรีบไปที่นั่นทันที
Gabe, those are likely Archer's best men down there.
เกร ฟพวกนี้เป็นมือดีนะ
Try to keep your head down, okay?
ระวังตัวหน่อยละกัน
Right.
โอเค รับทราบ เดี๋ยวก็รู้ว่ามือใครดีหรือไม่ดี เรายังอยู่กับทางเกรฟโลแกนเหมือนเดิมนะฮะ พวกของอาร์เชอร์ได้มาถึงที่เกิดเหตุก่อนเรา อาร์เชอร์ได้ส่งมือดีของเขาเข้าไปค้นหา Data Disk เหมือนกัน เราต้องรีบไปถึงก่อนที่เขาจะไปถึง ก่อนจะเกิดเหตุลังที่ใส่ Data Disk เนี่ยถูกเก็บไว้ส่วนท้ายของเครื่องบิน มันน่าจะอยู่ที่เดิม รีบไปฉกและรีบเผ่น และรีบไปหาเหรียญที่จุดนัดพบทางใต้ ภารกิจของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไป
Hey, look up there!
ดูนั่น สิ
We need some backup. This is Sergeant. We need some assistance now.
ชุดแม่งมาเต็ม โอ้โหเย็ดเข้ต้องเป็นชุดเกราะแน่เลย เฮ้ย ไม่ใช่ชุดเกราะ อย่างนี้ง่าย ปึ๊ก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 โอเค เคลียร์ มีอะไรบ้างเอ่ย อ้าว ไม่ให้เก็บเหรอ ค่อยๆหยอด ผมหยอดใจเย็นด้วย อย่าไม่ล่วงอีก ฮึบ นี่ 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 หลายอย่างหมดเลยกระสุน อีพก งานนี้ต้อง M16 แล้วพี่น้องเอ๋ย รีโหลดไว้พร้อม มันบอกว่าอยู่ส่วนหางเครื่องบินใช่ไหม เยอะจังเลย วิ่งไล่ยิงแม่งทีตัวนี่แหละอุ้ยฮูแม่งผมยิงเป็นปืนสงกรานต์เลย โอเคล่วง หมดนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า objective มันมีอะไรเพิ่มเติมไหม แค่ตามหาดิสตรงส่วนท้ายปีก โอเค หาปีกให้เจอ ยังมีชะ
He's in position. Now!
ทุกคนประจำตำแหน่งโอ้ย headshot headshot ไอ้สัส อ๋อโอ้ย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 มีระเบิดด้วยเอ้ยมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยเอ้ยเหี้ย โอเคหลบกันหลบกันโอ้ย มันเริ่มโหดขึ้น มันเริ่มโหดร้ายขึ้น ผมก็จะโหดร้ายกับมันเหมือนกัน นี่ ยิงขาล่วง ไอตัวบนไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหี้ย มันอยู่ไกลมองไม่เห็นมุมนี้มองไม่เห็น โอเค ผมเอางี้ ผมต้องเลาะ จะเอ๊ะ ไม่เห็น ยังไงเห็นขามาแล้ว นี่ ยิง ขา ฟักเก็ต ไอ้เหี้ยแม่งไม่เป็นไรเลย มันมีเสื้อเกราะ ดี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 ยิงทะลุเกราะแม่งเลยเอาหมด กล้วยปิ้งกินงงแก้ว ลูกซองอีกแล้ว นี่นี่นี่ได้กระสุนเพิ่ม อันแน่โยนระเบิดเหรอ โยนระเบิดโยนระเบิดเก่ง อันนี้กระสุนอีพกเอาหมดแหละตอนเนี้ย ของแม่งขาด โอเคนี่ผมเคลียร์8 นัด โอเคไม่มีใครนะ ดูเหมือนเส้นทางเดินจะยังปลอดภัยวัง นี่ไง อยู่ส่วนหาง นี่ไงแม่งใส่กล่องวางไว้ให้เสร็จสับ Data Disk ได้แล้ว
Logan!
โลแกน
Looking for these?
แกกำลังหาไอ้นี่อยู่ใช่ไหมบ้าเฮ้ย
Take him out!
จัดการมันซะเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหเพียบเพียบเลยแสด โอ้ย เข้าหลังเลยฮะ เยอะเกิน ดิโอเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้โอ้ไกลไกลไกลๆนี่เข้าไข่ เฮ้อผมเห็นตรงนี้มีกล่องอะไรวะเสื้อเกราะปะ M79 เอ้ยอย่างนี้คุยกันได้ <laughs> โอ้อยู่กันเยอะเหรอ นี่ แม่งไม่รู้จัก shotgun sniper ไปเก็บ เฮ้ยอุ้ยเชี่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 ย ดีครับ ดี ดี ไอ้อยู่ใกล้ ดีโอเคเคลียร์ checkpoint มีอะไร drop บ้างกระสุน M16 ไล่เก็บกวาดข้าวของ ให้ร้อยเรียบ ไปดู Objective ตอนนี้ดิมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ต้องเอา Data Disk ฉกกลับมาจาก Archer ให้ได้ คือเราเจอแล้วฮะแต่ว่าโดน Archer สอยไปก่อน ตอนนี้ต้อง M16 ก็ลา ของดีที่วางใจ โอ้โห
Red team, he's south of your position. Move in now.
ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเคลียร์ล่วงสาม ขอของด้วยนะ โอเคเขาของประมาณนี้ ตรงนี้มีกระสุนเพิ่ม พื้นที่แม่งแบบว่าน่าโดนซุ่มยิงมากจากทุกมุมเลย มุมซ้าย เดี๋ยวนะผมว่า M79 มาใช้ดีกว่า ใส่มาแล้วใส่กลับ จัดการมันเดี๋ยวนี้เอาเด็กอุ้ยเหี้ยมันยิงกลับ ล่วงเลย อ้าว กลายเป็นว่า มัน checkpoint ตรงนี้ซะอย่างนั้น อ้าว ผมตายแต่คือวิ่งต่อได้ว่ะงงง งั้นไป
Get some snipers on that south ridge.
เอา sniper มามันบอกว่าส่งมาจากฝั่งใต้เนี่ยเหรอ2ตัวเท่าที่เห็น M79 คงจะไม่มีประโยชน์เมื่อกี้ผมยิงมันตายนะ แต่มันกลายเป็น checkpoint พอดีป่ะ เอาล่วงหนึ่ง เฉียวหัวล่วงสอง ล่วงสาม เคลียร์ เอา sniper rifle มาใช้ดีกว่า ตรงนี้ต้องการความประณีตซึ่งผมพยายามประณีตมาหลายครั้ง ดูเหมือนว่าผมยังประณีตไม่พอ <laughs> นี่แหละฮะต้องยิง Archer เอ้ยแม่งเล็งโคตรยากเลย เอ้ยไปโดน จิ้ม โดนเกราะ หัวเอ้ย ไหลโดนหัวโดนแล้วโอ้ดีใจ กว่าจะโดน ยิงตั้งไม่รู้กี่สิบที
So long, Archer.
ลาก่อนนะ Archer
Need a lift?
โอเคยัง
Got the discs.
ผมได้ disc มา แล้ว
Let's go get Chance and the rest of the survivors.
ไปรับแชนและผู้รอดชีวิตคนอื่นกันดี กว่า
Teresa lost radio contact with them an hour ago.
เทเรซ่า บอกว่าติดต่อพวกเขาไม่ได้
I don't think anyone else made it, Gabe.
ฉันไม่คิด ว่าจะมีใครรอดหรอกเกรฟ โอ้ย
Let's get out of here before we lose you too.
งั้นรีบไปจากนี่ดีกว่า อาการคุณดูไม่ดีเราก็ไม่อยากเสียคุณไปเช่นกัน ตัดกลับมาที่ไหนเนี่ย
How long until we'll have Lianxing?
ห้องแลบในนิวยอร์ก
It will take some time, but we'll get the information we need.
อีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่าเหรียญซิงจะมา ถึง
I have to leave for China today.
คงต้องใช้เวลาสัก พัก วันนี้ฉันต้องไปเมืองจีน
You wanted me to remind you that Shihao is not a patient man.
คุณชีหาไม่ใช่คนใจเย็น ใช่และยังต้องจัดเรื่องของเกโกลอฟอีก
Still cleaning up your Gregorov mess. If the agency had handled it, of course, it would already be done.
แต่พอเขา จัดการมาแล้วก็ป่านนี้ คงเรียบร้อยไปแล้ว ใช่แน่นอน
Oh yes, of course. Just as your agent handled Lianxing.
ก็เหมือนกับคนของคุณที่จัดการเหรียญซิงไง
After all,
ใครจะไปคิด กันล่ะว่า
who could have foreseen that a sick woman would outsmart and outfight an entire military base full of trained secret agents?
ผู้หญิงที่ป่วยคนหนึ่งจะ ฉลาดกว่าสายลับที่ผ่านการ ฝึกฝน และ ไม่ใช่สายลับคนเดียวนะ ตั้งหลายคน
I would have killed a lot of you and replaced you all with scum.
ถ้าแบบนี้เรียก ว่าเก่งเนี่ยป่านนี้ฉันคงฆ่าคนของคุณตายได้หลายคนแล้วมั้ง
And yet, here I am.
แมวนะแต่ผมก็พยายามแก้ปัญหาที่
The problem, Mara, is that you are mistaking me for some stupid Eurotrash terrorist who actually cares what you think.
นี่ไง คุณชอบเข้าใจผิดว่าผมเป็นเพียงผู้ก่อการร้ายโง่ๆที่จะสนใจ ว่าคุณคิดอะไร จะคิดอะไรก็คิดไป
Are we done yet?
ผมไม่สน หรอก
No,
เรื่องเราเสร็จยัง ยัง
but it's enough for now.
แต่ตอนนี้ก็เพียงพอแล้วอาเชอร์ตายแล้วแล้วโลแกนล่ะหนีไป
Logan,
แล้ว
get a team together and get to the Farcom Exposition Center.
รวบรวมทีมไปที่ฟาคอม Exposition Center ส่งทีมไปเคลียร์ที่
NSA's already got a cleanup crew in there, and I want to make sure Fagin didn't have any other backup disks laying around.
นั่น และผมอยากให้ แน่ใจว่าฟาแกนไม่ได้มี Data Disk สำรองอีก โอเค รับทราบ ครับ
You don't have her.
แล้วเหรียญซิงล่ะ
No.
ไม่อะ
We won't have much time to finish processing the plasma we need as it is.
เรามีเวลาไม่ มากในการ ประมวลผลพลาสมานะแล้วถ้าจะให้
You have to...
You will get your plasma, Doctor.
มันเสร็จคุณจะ ได้รับพลาสมาของคุณ คุณด็อก เตอร์
Now get back to work.
กลับไปทำงานได้แล้ว
The FBI is looking for these fugitives in connection with a rash of terrorist crimes that struck the U.S.
ตอนนี้ FBI กำลังไล่ ล่าบุคคล2 คนนี้ ภาพเกฟกับเหรียญ นะฮะ
in recent weeks.
ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับอาชญากรรมและการ ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในอเมริกาในช่วงไม่กี่
Our inside sources tell us that these fugitives are the focus of the FBI's investigation
สัปดาห์ที่ผ่านมา แหล่งข่าวของเราบอกมาว่า 2 คนนี้อาจ
into the subway and park bombings in Washington, D.C.,
จะมีความเกี่ยวข้องกับ คดี เหตุ ระเบิดรถไฟใต้ดินและเหตุที่เกิดขึ้นในสวนสาธารณะที่วอชิงตันดีซีและเรื่อง
as well as the downing of a
ที่เครื่องบินของ CBDC ตกด้วย
So much for going to the authorities.
The agency has moles in every major enforcement agency.
กลายไปถูกไล่ล่าซะแล้ว สายลับทุกคน มีกฎที่ต้องทำ ตาม
We knew we were on our own anyway.
เรารู้อยู่แล้วเราจะเจอกับ อะไรบ้าง
I think you should sue 'em.
ฉันว่าคุณควรฟ้องพวกเขานะ
Those were awful pictures of you.
ภาพพวกคุณไม่โคตรห่วยเลย
Any luck yet?
No,
งานเป็นไงบ้าง
these are third-generation encryption codes.
ไม่ได้เรื่องเลย โปรแกรมเข้ารหัสมันเป็นรุ่นที่
Leon?
It'd take me at least a week to hack these codes.
3 ต้องใช้เวลา อย่างน้อย 1 สัปดาห์ในการแฮ็กระบบนี้
I'm going to need the keys or there's no way to break into the data
เราต้องมีคีย์ไม่ งั้นเราเจาะข้อมูลไม่ ได้แน่ก่อนที่จะโอ้ไอ
before...
You feeling any better?
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
I feel fine.
ฉันโอเค
The serum I've given you will only slow the virus's effects.
เซรุ่มที่ฉันให้คุณ เนี่ยมัน ช่วยได้แค่ชะลอผลกระทบของ ไวรัสเท่านั้นแต่มัน
It won't stop it.
ไม่ได้ช่วยให้หาย
How long do we have?
Don't know.
เรามีเวลาแค่ไหนไม่รู้สิ
Never seen anything like this before.
ฉันไม่ใช่หมอและไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มา
I'm no doctor, but the blood workup I've just done doesn't make any sense.
ก่อน และผลเลือดที่ตรวจมา มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย
All right, look.
เอาละ
There's only one place to go from here.
มีทางเดียวเท่านั้น จากนี่
The Farcom Exposition Center.
ไปที่ Farcom Exposition Center โฮแมนบอกว่า
Holman said that the agency was getting ready to do a sweep of the Farcom files there.
มีหน่วยงานกำลังเตรียมจะ กวาดล้างไฟล์ Pharcom ที่ นั่น
It makes sense.
ก็มีเหตุผล
If Fagin was smart enough to make a complete set of backup data on the Syphon Filter project,
ถ้าฟาแกน ฉลาดพอเขาจะสำรองข้อมูลเกี่ยวกับ Syphon Filter ไว้ที่นั่น
he wouldn't have been stupid enough to store the encryption codes in the same place.
และเขาคงไม่ โง่พอที่จะ เก็บรหัสกับตัว เข้ารหัสเอาไว้ในที่เดียวกัน
The codes must be there somewhere.
ฉะนั้น คีย์รหัสต้องอยู่ ที่ไหนสักที่
You still have a safe house in Virginia?
ว่าแต่คุณยังมีบ้านในเวอร์จิเนียป่ะ
Lawrence Mujari
ลอเรนซ์มู จารี
runs a lab out of a mortuary.
เป็นห้องแลบ ในสถานที่เก็บศพอะเฮ้ยฉันยังไม่
Hey, I'm not dead yet.
ตายไม่หรอก
No, the place is a front.
มันเป็นแค่ฉากบังหน้าจริงๆไม่ใช่ห้องแลบเขาแค่รับจ้างตัด
He runs the med lab there, freelancer,
หญ้าแต่ทำทีว่ามีห้องแลบ
mows the lawns to keep in shape.
Trust him?
คุณไว้ใจเขาเหรอฉันไว้ใจ
With my life.
เขาด้วยชีวิตของฉัน
He spent 10 years as a refugee from apartheid rule in South Africa.
เขาใช้เวลา 10 ปีใน การเป็นผู้ลี้ ภัย
I helped him get into the States, and he's responsible for that serum you're taking now.
ในแอฟริกาใต้ ฉันช่วยให้เขาเข้าอเมริกา ได้ และเขาเป็นคนจัดหา เซรุ่ม
He'll help us.
ที่เหรียญใช้อยู่ และเขาจะช่วยเรางั้นไปกัน
Then let's go.
เถอะ
We're running out of time.
เวลาของเราใกล้จะหมดออกไปทุกที
Look on the bright side.
มองแง่ดีนะเกรฟ
You won't have to wear a tux this time.
อย่างน้อยรอบนี้คุณเข้างานได้โดยไม่ต้องใช้ทักซิโดนะ The one thing they don't expect อ๋อ สิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดนะฮะ โอเคฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้าฮะ แล้วเจอกัน เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลัง ก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับ ซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะ ตั้งแต่ 40 บาท ยาวไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับ ซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผมสำหรับเพื่อนๆที่พอจะมีกำลังนะฮะ ผมเปิดหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องได้โดยตรงผ่านการโอนผ่านพร้อมเพย์นะฮะ มีมากก็ช่วยมาก มีน้อยก็ช่วยน้อย QR code ทางขวาสามารถส่งสลิปผ่าน inbox ผมจะได้ทำการขอบคุณลงไปในคลิปนะฮะ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญนะครับผม มีน้อยก็สอยน้อย มีหลายก็สอยหลาย ขอบคุณหลายเด้อ